นี่เราสำหรับเป็นที่เรียบร้อยนะ
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tung tang tung
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut,
tung tang tung tung tang tung tung ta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 ng tung tung tang tung.
ampunilah.
เฮ้ยยูสวัสดีท่านกันด้วยนะฮะผมกับผมช่องสกายนั่นเอง วันนี้เรามีแอดออนที่มีชื่อว่า Jurassic World Add-on เวอร์ชันสองนั่นเองนะครับผมอ่าดูดิโคตรเท่เลยไดโนเสาร์เฮ้ยไดโนเสาร์ตายเหรอ โอ้โห เสียงมันโคตรดังเลยคนดู โอเคนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ผมฝากนิดนึงผมที่กด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อๆไปนั่นเองนะครับผมอ่าเมื่อกดกันแล้วนะครับผมไปดูคลิปกันเลย
Let's go.
แป๊บหนึ่งนะคนดูผมขอเบาเสียงก่อนโอ้โหเสียงคำรามแม่งโคตรดังเลยอะโอเคเนี่ยผมเราเข้า add-on มานะฮะถ้าเรามาตรงส่วนของ inventory เราจะเห็นพวกไข่นะครับผมอ่าดูดิมีไข่ไดโนเสาร์มากกว่าเกือบร้อยตัวเลยนะคนดูเกือบร้อยตัวเลยเราสามารถที่จะเอ่อ tame ได้ด้วยนะครับผมก็คือเลี้ยงนั่นเอง แล้วก็มีส่วนของพวกเครื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผมคอมพิวเตอร์ที่เหมือนกับใน Jurassic World เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีปืนมีลงมีรถสมจริงด้วยนะครับผมนี่นี่มันส่งฟอสซิลส่วนแบบ ดี เอ็น เอ ไอ้เครื่อง ดี เอ็น เอ นี้น่าอาจจะต้องไปศึกษาก่อนนะผมก่อนที่จะมาเล่นนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่นี่มันส่งของปืนนะครับผม ปืนก็ เออต้องเปลี่ยนกระสุนก่อนนะผมอ่ะโอเค นี่มันเป็นเหมือนเป็น Jurassic World นะผมดู ก็คือการยิงเพื่อให้มันเออหลับนั่นเองนะครับผมอ่าดูดิไปยิงปุ๊บแม่งก็จะหลับไปคนดู นี่เราสำหรับเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่โคตรเท่เลย ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับผมควรเก็บเอาไว้นะฮะหรือคน craft เอาไว้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของรถดีกว่า รถของอันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนี่เป็นส่วนรถคร่าวๆนะครับผมนี่นี่มันใน Jurassic World เลยนะ มันขึ้นยังไงวะคนดูข้ามมันไปกันนะคนดูเดี๋ยวเรามาดูไข่ดีกว่าว่ามีไข่แล้วมั้งนะฮะเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะคนดู เพราะว่าไข่มันโคตรเยอะเลยโอเคอันนี้จะเป็นส่วนของไอ้ไอ้ขาวๆนี่ก็เป็นส่วนไข่มังกรนะฮะเออคือเหมือนเราต้องเอาแบบ ดี เอ็น เอ มันไปผสม หรือไปขโมยมันเองนะครับผมอ่าผมจะเอาแค่บางตัวนะฟึบฟึบมาก่อน ไม่ออกมาวะมานี่โอเค ตัวแรกผมเป็นส่วนของเอ่อซิกาโนโทโซรัสเอ๊ะช่างมาแล้วกันดูออกเสียงไม่ถูกครับผมนี่ประมาณนี้เลย นี่ตัวแรกนะครับผมอ่าผมลองเอาเนื้อมาก่อนนะผมบรีฟบรีฟผมไม่ได้จะมากินเนื้ออะไรนะผม เนื้อหมูเหรอวะอ่ะนี่ไงผมขี่ได้ด้วยเฮ้ยทำไมผมขี่ได้ด้วยเฮ้ยเท่ว่ะแต่มันทำไมมัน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 เกิดอะไรขึ้นเอ้าพอเราขี่แล้วมันก็จะนั่งให้เราด้วยเหรอเนี่ย What the fuck เอ้ยโคตรเท่เลยเหมือนเปิดช่องไม่ได้ด้วยนะคุณดูเปิดช่องของมันไม่ได้ด้วยเหมือนมันยังมันยังไม่เชื่องนะตรงนี้ยังไม่เชื่องมันเป็นเพราะว่าเรายิงปืนไปเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นไปได้โอเคต่อไปผมส่วนตัวนี้ครับผมอันนี้เป็นส่วนของอ๋อพวกที่มีปีกนะครับผมอ่าไดโนเสาร์ไอ้พวกมันไดโนเสาร์ที่มีปีกนั่นเองนะครับผมอ่าดู นี่อ่ะตัวไปผมส่วนของตัวนี้ อ่ะโอ้ตัวคอยาวนี่หว่าคนดูตัวนี้กินพืช แอดออนนี้อาจจะยังแปลงร่างไม่ได้ผมมันมีอีกแอดออนหนึ่งนะผมแต่อาจจะต้องเสียเงินนิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวแอดออนนั้นผมค่อยมารีวิวทีหลังเลยกันโอเคผมตัวต่อไปเป็นส่วนตัวนี้นะครับผมอ่ะฟึบ อ่ะเป็นไอตัวจิ๋วครับผม มีลูกมันด้วยปะนี่ไงมีลูกมันด้วยปะ มันออกมาตัวตัวใหญ่นะผมโอ้โหโคตรดื้อคนดู ตัวไปครับผมเป็นส่วนตัวนี้ครับผม อ่าประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็น friendly นะถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะ friendly มากนี่เป็นตัวเมียครับผมอันนี้เป็นตัวผู้นี่เป็นตัวเมียครับผมเฮ้ยมีเพศแยกด้วยว่ะโคตรเจ๋ง มันเป็นเดรมอนอะไรเนี่ย ยีด <coughs> โคตรเท่เลยอ่ะผมชอบโมเดลเขามากเลยนะอ่าดูดิ มีการกินเนื้อนะ <laughs> มันก็กินเนื้อปกติแหละมันก็โจมตีเป็นปกติเนาะเออนี่ ตัวไปครับผมโอ้โหสองตัวเลยนี่คล้ายๆกันเลยคนดูแต่นี่เป็นร่าง demon น่ะ โอเคผมตัวไปผมเป็นส่วนของตัวนี้ครับผม นี่โอ้โหบัลเริ่มเลย อือหือโคตรใหญ่คนดู What the fuck man ผมข้ามก่อนนะผมมัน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 เริ่มลกโลกผมแล้ว นี่ไงเอาเอาเอาข้ามไม่ได้อีก <laughs> ต้องมาปรับนี้ก่อนนะผมโอเคข้ามไป แม่งเยอะเกินไปละอือตายไปให้หมดซะ ตายไปให้หมดซะ ไข่เขาข้าวประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอมาดูส่วนของเออนี่ครับผมฟอสซิลมีฝูงฟอสซิลด้วยนะเออฟอสซิลฟอสซิลฟอสซิลมีอะไรอีกไหม นี่เป็นส่วนของ ดี เอ็น เอ ครับผมอ่ะ ดี เอ็น เอ นี่ไม่ต้องทำเอานะผมอันนี้โคตรยากเลย อาจต้องแบบเรียนรู้นิดนึงเฮ้ยนี่ไงมีเครื่องยนต์ได้ดูมีล้อเอ้ยมีล้อมีเครื่องยนต์เปลี่ยน มีชิปเฮ้ยเท่ว่ะนี่ไม่ส่งฟอสซิลเราสามารถหาได้ในถ้ำเลยนะคุณดูอ่ามีมอทรงมอไซค์นะฮะมีปงมีปืน ผมคิดว่าอะไรเนี่ยเออชุดดาวไว้อันนี้มันเป็นปืนที่แบบยิงแบบไม่ทำเอฟเฟกต์ให้กับเออพวกไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะ อ่าเอ้าผมกดไม่ได้อันนี้จะเป็นส่งมีส่งทหารด้วยนะผมคล้ายๆกับจัวซีเลยนะนะแล้วผมลองเสียงมาสักตัวก่อนเออ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันบั๊กนะผมอ่ะนี่เป็นส่วนของพวกทหารนะผมพวกภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้ผมนี่มันจะมาโจมตีนะครับผมพวกไดโนเสาร์นั่นเองครับผมอ่า อันนี้เป็นฝั่งโกงนะผม อ๋ออันนี้เป็นส่วนของพวก hunter อ๋อมันก็เลยยิงกันนะผม นี่ ดูดิโคตรเท่เลยมีเป็นส่งล้อรถนะผมน่าจะไว้ซ่อมรถนะผม นี่เป็นของ ดี เอ็น เอ นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของฟอสซิลนี่ฟอสซิลไดโนเสาร์นะคนดู โคตรเท่เลย ถ้าเราไปเล่นในแบบ survival สามารถแต่งบ้านได้เลยนะเออผมคิดว่าเท่มากเลยโอ้โหอันเบอร์เริ่มเลยมีอะไรอีกไหมอ่ะ เราไปหาแร่ดีกว่าคนดูเออไปหาแร่กันไปหาแร่กันเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาจมน้ำตายเอ้า เอาเอาเอา เอาร่างมันก็จมไปแบบนั้นเลยเหรอ ร่างมันก็จมไปแบบนั้นเลยวะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีเอฟเฟกต์การตายด้วยคนดูดูดิจะเก็บศพยังไงวะ ก็น่าต้องตีไปเรื่อยๆผม อ่ะมีศพมังกรได้โคตรเฟี้ยวเลยพวกมังกรมันก็ drop เนื้อปกติเลยนะ พวกรีฟเอ้ย อ๋อไม่ลืมไปผม <laughs> ผมก็ตกใจว่ามันถึงตายกันนะผมอ่าก็พวกผมฆ่ามันไปไง เดี๋ยวผมไปหาแร่ก่อนนะ <coughs> อืมแร่แร่แร่เราจะหาถ้ำเจอไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วถ้ำอ่านี่ไงถ้ำนี่คนดู มันก็จะมีแร่ให้เราขุดนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นส่วนแร่เจ้านี่นะผมฟอสซิลฟอสซิลไว้ทำพวกเดียวเออพวก ดี เอ็น เอ นะฮะอ่าประมาณนี้เลยโอเคโอเคประมาณนี้นะครับผมความรู้พวกเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นี้ต้องไปศึกษากันเอาแล้วกันนะคนดูเพราะว่าในเว็บก็ไม่มีบอกนะมันมีแต่พวกฝรั่งที่มา สอนวิธีนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ก็น่าจะดังอยู่นะคนรีวิวค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีพวกเครื่องพวกคอมพิวเตอร์ครับผมนี่มีคอม นี่อันนี้พวกของเกี่ยวกับโต๊ะคราฟเหรอเออทำพวก ดี เอ็น เออ เอ็น เอ อะไรแบบนี้ฮะ แต่ผมขอเอามังกรเอ๊ะมังกรอะไรอย่างเงี้ยไดโนเสาร์นะฮะสักตัวหนึ่งมาก่อนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ เอ้าตัวกินพืชคนดูหูยตัวนี้ผมชอบมันน่ารักดี เฮ้ยเรียกมันไดโนเสาร์เป็นน่ารักซะแล้วอ้าวนั่น ยังไม่ตายแล้วน่ะยังเขย่าหัวแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วอย่ามาแกล้งตายนี่ไม่กินเนื้อป่ะคนดูใครรู้ก็ฝากบอกเอ้ยไม่น่าจะกินป่ะหรือกินวะนั่งได้ด้วยคนดู เทรมได้ด้วยนะประเด็น เอาเอาเฮ้ยตีกันเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน เอ้ยสีฟ้าว่ามีหลายสีเลย โอ้โห เปิดเริ่มเพิ่มเพิ่มเลยคนดูแม่งก็ใหญ่เกินมันจะมีเอ่อพวกองค์อาหารนะฮะเอาอาหารไว้แบบล่อพวก สัตว์ปะล่อสำหรับพวกมังกรเอ้ยมังกรอะไรไดโนเสาร์นะครับผมนี่แรกจะมีแบบนี้ผมปึ๊บปึ๊บแล้วอันนี้ครับผมอ่า มีสามอันนะนี่มันคืออะไรอะ Amber Shape อันนี้ไม่แน่ใจนะผมมันจะมีที่ผมจำไม่ผิดมันจะมีส่วนของอาหารล่ออาหารล่อไอ้พวกนี้นะครับผมแต่ผมหาไม่เจอแต่เมื่อกี้ผมอยากลองรถมากเลยเมื่อกี้ผมผมแค่ติดตรงที่ว่ามันมันไม่ทำงานเมื่อกี้นะฮะต้องเอาเครื่องยนต์อ๋อ คนดูต้องเอาเครื่องยนต์ไปติดก่อนนะผมอ่าดิเห็นป่ะไม่มีเครื่องยนต์ จึ๊บนี่เห็นป่ะต้องเอาเครื่องยนต์ไปติดก่อนนะผมอ่าดูดิสามารถแต่งเครื่องได้คนดูเอาเครื่องยนต์ไปติดเสร็จอ่าต่อไปต้องเป็นล้อใช่ป่ะเพราะมันต้องใช้ล้อล้อแล้วก็อะไรอีกอะ ต้องใช้นี้ด้วยป่ะ เอาล้อไปติดนะผมนี่ฟึบผมจะใส่ล้อตรงไงล้อมันก็มีอยู่แล้วนะเออ พี ซี เหรอเออไม่ใช่ พี ซี ดิ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ enter มันไม่ติดอะคนดูมันขาดอะไรกัน <coughs> ใครรู้ฝากบอกผมด้วยนะนี่ผมผมหาไม่เจอจริงๆมี engine engine ผมก็ติดไปแล้วนี่มันเกิดอะไรอีก ต้องการอะไรนักหนาวะไอออนนี้โอ้โหโคตรยุ่งยากเลย เอออะไรเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมดเลยผมยุ่งยุ่งไปหมดแล้วอ่ะเอานี้ได้ละกันจาก Jurassic World ครับผมไอบอลเนี้ย เอ้าผมมาขี่อะไรมังกรเนี่ย มังกรอะไรไดโนเสาร์ดิเฮ้ย นี่ไอบอลนี้ถ้าคนเคยดู Jurassic World นะผมเป็นบอลที่แบบไว้รับชมนั่นเองนะฮะนี่ Turn on อ๋อนี่ไง อ่าได้แล้ว นี่ไงก็คือทุกเครื่องยนต์ผมต้องมีไอ้นี่ครับผม Engine อ่ะดูดิเห็นปะกดค้างไปผมก็ต้องกดค้างก่อนนะผมกดนั่งแล้วกดค้างเพื่อเปิด แล้วกดเข้าไปนั่งครับผม นี่แล้วกดตรง turn on vehicle ครับผมนี่มันก็จะกิ้งได้ครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ดูดิโคตรเฟี้ยว โอเค แต่ผมลองรถก่อนนะผม รถผมต้องเอาให้มันได้วะ มันติดค้างวะอันนี้มันติดค้างจริงๆนะ อันนี้เครื่องยนต์มันงงวะ อืม ทุบแม่งเลย เครื่องยนต์แม่งก็สีแดงครับผม พังเอ้ย ไปสักทีดิ ไปแล้วสักทีดิ มันจะสมจริงเกินไปคนดู สมจริงเกินไปก็ไม่ดีนะ เคเบิลอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเครื่องเคเบิลมาวะ ฟึบ เออ ไม่ได้วะ โอ้ยยุ่งยากนะคนดู โอเค ก็เป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการลงกันเลยดีกว่า และการสอนโหลดนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับผม ก่อนแรกที่ทุกคนนะผมมาที่ add-on ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ไม่ใช่ add-on เซส่งลิงก์ตัวนี้นะครับผม แล้วเรากดไปตรงที่สีส้มๆนะฮะ ฟึบมันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วกด เอ่อ สีส้มนี้ไปสักหนึ่งครั้งครับผม ฟึบ แบบนี้ แล้วกด ตรงกากบาทต่อครับผม นี่ แล้วกดต่อผม ชึบ อ่ะ มันก็ขึ้นมาแบบนี้ สิบ วินะครับผม สำหรับใครต้องรอหนึ่งชั่วโมงครับผม แต่ผมมาสอนวิธีแก้นะครับผม อ่ะ โอเค โอเค เมื่อขึ้นสีเทาแบบนี้มานะฮะ เราก็กดไปเลย ชึบ แล้วกดสีส้มตรง Open นะครับผม นี่ จะเด้งมาสู่หน้าตัวนี้นะฮะ โอเค เมื่อเราเด้งมาเสร็จแล้วผม เรากดตรงนี้ เขียวๆตรงนี้ครับผม อ่า กด I'm not robot ไปผม แล้วรอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ โอเคผม เมื่อเราเสร็จกดสีฟ้าก็ตรง get download นะครับผม แล้วกดตรงนี้ไป ชึบ จะเด้งมาสู่หน้าตรงนี้ครับผม นี่จะเด้งมาหน้าตรงนี้ครับผม เห็นปะ แล้วก็โหลดไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อ่า เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วผมให้เรามาตรงตัวของไฟล์นั่นเองครับผม อ่า อันนี้คือไฟล์ที่เราจะได้มานั่นเองครับผม ตัวนี้ Jurassic World Saga เวอร์ชันสองนั่นเองครับผม แล้วก็กดค้างไปครับผม กดเปิดไปที่ เราเลือก Minecraft นั่นเองนะ นี่ ชึบ นี่ แล้วก็เด้งไปสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เราก็รอให้ออนเข้านะครับผม นี่ แอดออนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ของผมคิดว่า fail to import เพราะว่าผมลงไปแล้วนั่นเองนะฮะ โอเค เมื่อเสร็จเราก็มาสร้าง world ได้ตามปกติเลยนะ นี่เราก็สร้าง world ไป เลื่อนมาตรง Resource Pack นะครับผม แล้วหาคำว่า นี่ผม ตัว จี ดับเบิลยู ครับผม เพิ่มเข้าไป แล้วมาตรง B Hub Pack ต่อครับผม นี่มันจะเพิ่มมาอัตโนมัติเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม แล้วมาตรง Experiment นี่เราให้เปิดทุกปุ่มเลยนะครับผม เปิดไปผม ฟึบฟึบฟึบ โอเค เมื่อเปิดเสร็จเราก็สร้าง world ได้เลยนะ นี่ เมื่อเข้า world มาเสร็จนะครับผม นี่เราเลื่อนมาด้านล่าง นี่เห็นปะจะมี add on ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อ่า ส่วนออนนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะผม โอเค ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับผม เอาไปเจอกันคลิปหน้านะฮะ โอเคนะครับผม see you ครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ ครับผม บ๊ายบาย